การศึกษาจริงๆว่าเพื่อที่จะได้รู้แจ้งความจริงของธรรมะที่เราได้ฟังด้วยการประจักษ์แจ้งไม่ใช่เพียงแต่ฟังแต่ชื่อเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่เข้าใจผิดนะคะว่าอนุบาลเนี่ยก็คือชั้นซึ่ง คุณสุรีจะใช้คำว่าเตี้ยๆนะคะหรือต่ำๆหรือว่าต้นๆแต่ก็เป็นผู้ที่ตรงต่อความเป็นจริงว่าตราบใดที่ยังไม่สามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะก็จะต้องมีการคุ้มครองตัวเองด้วยการฟังให้เข้าใจค่ะจุดประสงค์จริงๆก็คือให้เห็นถูกให้เข้าใจถูกว่าที่กำลังศึกษาเนี่ยนะคะกำลังฟังก็เป็นเรื่องของสภาพธรรมะที่มีจริงๆฟังเท่าไหร่เท่าไหร่เมื่อไหร่จะรู้ความจริงของลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังได้ยินได้ฟังเมื่อนั้นก็จะพ้นจากความเป็นอนุบาลแต่ว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่รู้นะคะก็ต้องเป็นอนุบาลไปด้วยความมั่นคงจริงๆนะคะที่จะเข้าใจว่าไม่ได้ต้องการอย่างอื่นเลยทุกชาติที่ได้มีโอกาสฟังพระธรรมก็เพื่อที่จะได้เข้าใจพระธรรมที่ทรงแสดงจากการตรัสรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังมีในขณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอพูดถึงเรื่องเหตุ ก่อนที่เราจะได้ฟังธรรมะเนี่ยค่ะไม่รู้อะไรเลย ใช่ไหมคะแต่ก็เข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นเหตุที่ทำให้ เราเป็นอย่างนี้หรือว่าเพราะเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีใจของเราก็ขุ่นมัวหรือพอได้ยินเสียงที่ไม่น่าฟังใจของเราก็ขุ่นเคืองพอได้ยินเสียงที่น่าฟังมีเรื่องมีราวในชีวิตประจำวันเราก็เข้าใจว่านั่นเป็นเหตุที่ทำให้เรามีความสุขบ้างความทุกข์บ้างแต่นั่นโดยไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะจึงมีความเข้าใจในเรื่องตัวตนในเรื่องเราและในเรื่องเหตุโดยการคิดเอาเองนะคะว่าสิ่งนั้นก็เป็นเหตุสิ่งนี้ก็เป็นเหตุแต่จริงๆก็ถูกต้อง ถ้าได้ฟังว่าทุกอย่างต้องมีเหตุและเหตุเนี่ยไม่ได้หมายเฉพาะแต่เหตุเจตสิกหกใช่ไหมคะแม้อวิชชาก็เป็นสาธารณเหตุเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฟังธรรมะเนี่ยค่ะต้องฟังให้รู้ว่าขณะนี้เรากำลังฟังตรงไหนเรื่องอะไร ถ้าเราจะฟังเรื่องเหตุเจตสิกหกก็หมายความว่าขณะนี้เราไม่ได้พูดถึงอื่นอุดมเหตุคือกรรมทุกอย่างแล้วแต่กรรมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าไม่มีกรรมเป็นปัจจัยวิบากทั้งหลายก็เกิดไม่ได้เห็นก็ไม่มีได้ยินก็ไม่มีได้กลิ่นก็ไม่มีเหล่านี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นผู้ที่เข้าใจสิ่งที่กำลังได้ฟังและรู้ว่ากำลังพูดเรื่องอะไรด้วยเช่นพูดเรื่องเหตุปัจจัย ถ้าใช้คำว่าเหตุปัจจัยทุกอย่างเป็นปัจจัยแต่ปัจจัยโดยความเป็นเหตุ มีหก ได้แก่สภาพธรรมะที่เป็นเจตสิกหกและเราก็ได้ฟังกันมาจนกระทั่งถึง เหตุกับณเหตุ